สวัสดีค่ะกนินันท์คำหนูเลขที่ 8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัทรพันธ์ สวรรค์สารเลขที่ 13 ค่ะ
สวัสดีค่ะ สุจิราคีรีเพชรเลขที่ 38 ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำการทดลองเรื่องแรงดันและความหนาแน่นค่ะตอนเรื่องแรงดันอากาศนี่นะคะ ก็มี 1 ลูกปิงปองค่ะ 2 ภาชนะใสๆค่ะ 3 ภาชนะใส่น้ำค่ะ
เมื่อใจ ต้องการทุกเวลาต้องการสิ่งไหน อยากใช้ก็รีบมา ที่รักได้ไหม
มาทำการทดลองเกี่ยวกับแรงดันอากาศนะคะ ดิฉันจะลองหย่อนลูกปิงปองลงไปในน้ำนะคะ ปรากฏว่านะคะ ลูกปิงปองลอยเหนือน้ำค่ะ เมื่อเราเอาแก้วพลาสติกใสนะคะ ครอบลูกปิงปองลงไปนะคะ แล้วก็กดลงไป ปรากฏว่านะคะ ลูกปิงปองนะคะ จะไม่ลอยตามขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำค่ะ แต่ไปอยู่ที่ก้นภาชนะแทนค่ะ
ค่ะ ที่เป็นเพราะเหตุนี้นะคะ เพราะว่าอากาศภายในแก้วมีแรงดันอากาศมากกว่าภายนอกแก้วค่ะ อากาศภายในแก้วจึงดันลูกปิงปองไม่ให้ขึ้นมาเหนือผิวน้ำค่ะ
ฉันรักเธอกว่าใครผ่านมาก็แค่หัวใจ ที่ฉันใฝ่หาแต่เธอรู้ไหม
ลองเรื่องความหนาแน่นนะคะ เราจะหย่อนลูกปิงปองลงไปค่ะ
เห็นว่าลูกปิงปองลอยน้ำนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นไม้นะคะ ก็จะเห็นว่าไม้ลอยน้ำด้วยเช่นกันค่ะ และต่อไปก็จะเป็นก้อนหิน ปรากฏว่าจมน้ำนะคะ และต่อไปนะคะ เราจะลองหย่อนใบไม้ดู ปรากฏว่ามันก็ยังลอยน้ำเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราลองหย่อนเหรียญลงไปนะคะ ปรากฏว่าจมน้ำค่ะ
ค่ะ สรุปได้ว่าวัตถุที่ลอยน้ำได้ดีนะคะ ก็มีใบไม้ กิ่งไม้ ลูกปิงปองนะคะ เป็นเพราะว่าวัตถุเหล่านั้นมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำค่ะ จึงทำให้วัตถุเหล่านั้นลอยน้ำค่ะ ส่วนเหรียญบาทก้อนหินนะคะ มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ จึงทำให้วัตถุเหล่านั้นจมน้ำค่ะ
ก็แค่หัวใจ ที่ฉันใฝ่หาแต่เธอรู้ไหม ไม่เคยกลับมา และคำสุดท้ายคือคำบอกลา บอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาถ้อยคำทำร้ายใจครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายที่เธอว่ารักเป็นเพียงแค่การ